เพลงบอกเป็นงานนั้นการละเล่น
ไว้ดูการละเล่น
เพลงบอกนี่คืองานเรื่องของการละเล่น
คอยจะ
เพลงบอก คือการแสดงชนิดหนึ่งของไทย เป็นการละเล่นอย่างหนึ่งของชาวปักษ์ใต้บริเวณจังหวัดภาคใต้ตอนบนและตอนล่าง อันได้แก่ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง และสงขลา นิยมเล่นในวันตรุษสงกรานต์หรือบุญเดือนห้า เป็นการบอกข่าวของชาวบ้านทุกละแวกให้ทราบว่าใกล้ถึงปีใหม่แล้ว หรือเป็นการบอกเล่าเรื่องราวข่าวสารต่างๆ เช่นบอกข่าวเชิญไปทำบุญตามเหตุการณ์ต่างๆ เรียกได้ว่าเพลงบอกเป็นความเชื่อทางวัฒนธรรมทางจิตใจอย่างหนึ่งของชาวใต้ ซึ่งคู่กับชาวบ้านมานานตั้งแต่โบราณและสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
เพลงบอกมีมาเพื่อที่จะบอกเล่าเรื่องราวความสำคัญของงานของกิจการเช่นบอกว่าวันนี้มีการทอดกฐินที่วัดนี้วันนี้มีการทำกิจการของงานของราชการในอำเภอนี้หรือปีนี้จะมีนางสงกรานต์หรือพยากรณ์ว่าปีนี้ฝนฟ้าจะตกกี่หาอะไรเหล่านี้นะครับเป็นการบอกเล่าเก้าสิบให้คนได้รู้เพราะว่าแต่ก่อนไม่มีเครื่องมือสื่อสารไม่มีสื่อสารทีนี้แม่เพลงของเพลงบอกจะต้องเป็นคนที่ค่อนข้างจะรู้เรื่องราวเร็วกว่าคนอื่นก็นำเรื่องราวที่รู้อาจจะได้รับการบอกเล่าหรืออย่างไรก็ก็แล้วแต่มาบอกให้คนที่ยังไม่รู้ซึ่งสมัยก่อนคนอ่านหนังสือไม่ออกวิทยุไม่มีโทรทัศน์ไม่มีอะไรที่จะมาทำหน้าที่บอกเล่าเก้าสิบก็ละใช้ใช้เพลงและเพลงนี้ชื่อเพลงบอกบอกเรื่องราวนะครับให้คนได้รู้
เพลงบอกจะแต่งเป็นบทกลอน มีฉันทลักษณ์เป็นแบบฉบับของตนเอง ส่วนมากกลอนหนึ่งบทจะประกอบด้วยสี่วรรค สามวรรคแรกจะมีวรรคละหกคำ ส่วนวรรคสุดท้ายจะมีสี่คำ เพลงบอกจะต้องมีลูกคู่คอยร้องรับ ซึ่งเพลงบอกคณะหนึ่งๆจะมีลูกคู่อย่างน้อยสองคน หรือมากสุดไม่เกินสี่คน และเครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบการขับร้องเพลงบอกมีสองชนิด คือฉิ่งหนึ่งคู่และกรับหนึ่งคู่
คนรุ่นหลังถ้าคิดสืบทอดศิลปะการละเล่นแบบนี้ไว้บ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเพราะจริงๆแล้วกว่าจะออกมาเป็นผลงานที่เป็นปรากฏการณ์ที่เป็นเชิงประจักษ์เนี่ยใช้เวลานานมากเป็นไม่รู้กี่คือนับเป็นร้อยปีนะครับกว่าจะถึงมาบทบทบาทของเราในเวลานี้นะครับครูบาอาจารย์รุ่นรุ่นก่อนรุ่นก่อนตาปานอีกนะครับก็มีเพลงบอกอยู่ก่อนแล้วแม้กระทั่งวงการพระพระบางรูปท่านเจ้าคุณบางรูปก็สนใจเพลงบอกท่านอาจจะไม่เป็นนักขับร้องเพลงบอกแต่ท่านเขียนเป็นแล้วก็พูดเป็นพูดพูดเป็นรูปแบบของฉันทลักษณ์เพลงบอกได้ท่านส่งเสริมนะครับแต่ก่อนเขาส่งเสริมกันในวัดวัดนี่เป็นตัวหลักที่จะทำให้คนได้มีโอกาสพบเวทีเวทีการแสดงแล้วก็นำผลงานของการแสดงแบบนี้มาเสนอ ต่อคนต่อคนผู้ฟังนะครับก็อยากจะให้รุ่นนี้ถ้ามีโอกาสอยากจะให้ฝึกอยากจะให้เรียนรู้แล้วก็ได้สืบทอดต่อไปนะครับเป็นเรื่องดีนะครับ
เพลงบอกแม้จะเป็นวัฒนธรรมการแสดงศิลปะแขนงหนึ่งของไทยนั้น แต่ก็มีน้อยคนนักที่จะรู้จัก โดยการใช้ฉันทลักษณ์เป็นแบบเฉพาะของตนเอง ทำให้เกิดความเข้าใจผิดระหว่างเพลงบอก เพลงหนังตะลุง และเพลงมโนรา และการเข้ามาของนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางด้านดนตรี ผู้คนจึงหันไปฟังบทเพลงมากกว่าการขับกล่าวบทสด จึงทำให้เพลงบอกไม่สามารถเข้าไปครองหัวใจผู้ฟังได้ นี่จึงเป็นเหตุผลทำให้ประชากรผู้ขับร้องเพลงบอกค่อยๆลดหายไป
นมาทีลำ
เมื่อไม่มีผู้ฟัง เพลงที่ดังก็จะเบา หัวใจหลักของเพลง
ทูล
คือการส่งสารถึงผู้รับสาร หากผู้รับสารยังไม่เข้าใจและยังไม่เห็นคุณค่าของเพลงบอก แล้วเพลงบอกจะมีไว้บอกใครกันเล่า
ประวัติ
ประวัติ
ชี้ชัดด้วยกามมือดีชี้ชัด
อาชีชาตินวกรรมดี
ว่ารุ่นไม่นั้นสร้างประวัติ
วารุณไม่นั้นสร้างประวัติอาชีชาตินวกรรมดี
ได้ต่อลมหายใจและในภูมิปัญญา
อาเอวาเอในภูมิปัญญา
ที่สุดลำกาดูของชาตินั้นและทุนลำคา
ใช่แล้ว
ของชาติใหญ่ให้ข้าจนเสียหลัก
อาเสียหลัก
ถือว่าเป็นสักเออสี
ถือว่าเป็นสักเออสี
อย่า
อย่า
ให้ให้ข้าจนเสียหลัก
ให้ให้ข้า เสียหลักถือว่าเป็นสักเออสี
ได้จารึกชื่อไว้แน่นนี่ในแผ่นทอง
อาเอวาเอโดอยู่ในแผ่นทอง
จดชื่อไว้ให้แน่นลงในแผ่นทอง
อาถอยจ้าจ้าเออในแผ่นทอง
ด้วยรักษาของที่มีนั้นและรักษาของ
ใช่แล้ว
ที่มีถือเป็นกรรมที่ควรสรรเสริญ
สั้นเซิน
ก็จง